สวัสดีค่ะทุกคน พามาเบิ่งดอกผักกาดค่ะ ผักกาดมันเกิดเองตามธรรมชาติค่ะ คันบ้านเฮาคือสิแม่นผักกาดฮ้อค่ะ แต่นี่มันดอกใหญ่ แซ่บคือกันค่ะ มันสิออกหินๆ หวานๆ คือกัน เกิดเป็นดงค่ะพุ้น เหลืองอร่ามงาม นี่ผักชีโคกค่ะ ผักชีโคกคือบ้านเฮานะ สมัยเป็นเด็กน้อยไปนำแม่ค่ะ ไปเอาหน่อไม้ภู ผักชีดินค่ะ เพิ่นเอิ้นผักชีดินน่ะ กินกับแจ่ว มีผักคือบ้านเฮาอยู่ค่ะ อันนั้นก็ดันดีไลน์ บ่ทันได้ถืกแดดเลยบ่บานดีค่ะ ไปแกง แกงคือผักขี้เหล็กค่ะ ย่านางมันหายาก เพิ่นก็ใส่ผักเอ็นยืดค่ะ ใส่ผักเอ็นยืด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักเอ็นยืดค่ะ มันสิมีตัวผู้ตัวแม่ผักเอ็นยืดอ่ะ ไก่กินดีๆ ค่ะ ดอกดันดีไลน์ พันธุ์สิงโตน่ะ ไก่กินดี อันนี้เพิ่นแก่แล้วค่ะ เพิ่นบานแล้ว ดอกบานมัน นี่ค่ะ ต้นเอ็นยืด นี่ค่ะ ตัวแม่ค่ะ ต้นเอ็นยืดตัวแม่ เฮาสิเอาไปยองค่ะ ไปยองแทนยานางค่ะ เขียว เนี่ย ถ้าตัวผู้ อันนี้ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้มันสิใบแหลมๆ ตัวผู้ใบเขาสิเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าตัวแม่ใบเขาสิใหญ่กว่า นี่ค่ะ ตัวแม่ ต้นเอ็นยืดค่ะ เพิ่นเอิ้น มันเกิดปนกันอยู่นี่ค่ะ ปนหญ้าปนหยัง จักหน่อย นี่ค่ะ ซุมนี้ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย ใบใหญ่ ตัวเมียล่ะค่ะ ที่เฮาเอาไปแกงนะ ที่เฮาเอาไปยองใบยานางนะ นี่ค่ะ ตัวเมีย ดอกดันดีไลมันสิหล่นใส่ ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนค่ะ